พ่อเฒ่ากับลูกเขยบ้านนี่มื้อนั้นพากันไปหน้า ว่าที่ไปหาเลื่อยไม้อะละพอดีไม้มันล่มอยู่หน้าว่าที่ไปตัดเราก็เลื่อย ว่าที่มาเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านหม่องพักผ้าอาศัยนั่นละ มาติดมาท่านพ่อเฒ่ากับลูกเขยถือกันดีอยู่จักหน่อยอยู่ดอก หน้าไก่ปานนี่เปลี่ยนกันเจียที่บ่ดีบ่ฮื้อทิดว่าท่าน
เฮ้ยเบาดอกพ่อย่านคนเห็น
เบิดแนวเว้าพ่อเฒ่ากับโม่ให้ลูกเขยฟังแล้วบาดนี่ โอ้ยทิดตั้งแต่กี้พ่อเนี่ยตกมวยเก่งคือหยังนี่พ่อตกมวยก็เป็นมาเยอะนี่โอ้ยนี่ล่ะศิษย์เซียนกุยทั้งหลายพอปราบมาแล้วบ่ฮู้ซั่นบ่ซั่น เป็นลูกเขยนักมวยก็บ่ฮู้เนาะมึงทิด
เฮ้ยได้ซกพอ10 เที่ยบ่เนาะ
บานับไม่ถ้วนไอ้ทิดเอ๋ย คุยไปแล้วพ่อเฒ่าว่าเนี่ย
ลูกเขยก็บ่เสีย เอ้ยบ่เสียเด้อ
โอ้ยบักทิดนี่ล่ะปราบผลกิ่งเพชรน่ะ ฮู้บ่
โอ้ยว่าเคยซกมวยหรอไหวคู่มวยเป็นบ่
ได้ฮอดถ้วยพุ่น
เฮ้ยบ่เสียดอกไหวให้เบิ่งจังสิเสียว่า
บ้าพ่อเฒ่าทิมเลื่อยเป้งเลงลงมานี่ว่าซั่นกูสิไหวให้เบิ่งสาไหวคู่มวยท่านปะสาว่าซั่นมึงเสียวท่าไหนทิด
เอ้าอยากเบิ่งคือกันนะลองเบิ่งกันนะพ่อ
ว่าซั่นมาทิดมาเบิ่งบาดนี่ว่าซั่นสิไหวให้เบิ่งเป็นบุญตาให้เบิ่ง
เอาอีหลีบ่นี่
เออ
เอาท่านลูกสิเป่าแก่ให้เด้อพ่อเด้อ
ท่านเดี๋ยวสิพากให้พ่อ
สบาย
ว่าแล้วลูกเขยก็หาปีมาเป่าแล้วบาดนี่พ่อเฒ่าเป็นผู้ล่ำมวย เป่าปีไปน้ำภาคไปน้ำเนี่ยลูกเขย
เอาละครับพี่น้องครับ ที่กำลังไหว้ครูอยู่บนเวทีนั้นก็คือสมิงลูกลิงกังนะครับยอดมวยดังที่กำลังมาแรงนะฮะขุนเข่าเจ้าน้ำตา
จากลำน้ำห้วยยางนะครับ
สำหรับการชกครั้งล่าสุดนะครับก็แพ้ฟาวเพราะกัดหูคู่ต่อสู้อาวุธที่ถนัดนั้นก็คือหยุมและกัดนะครับส่วนมากจะเป็นฝ่ายรับซะมากกว่า ถนัดเดินเอาหน้าไปรับหมัดและเท้าของคู่ต่อสู้นะครับ สำหรับสัดส่วนวันนี้ก็35 24 36นะครับ ส่วนน้ำหนักนั้นไม่ได้ชั่งนะครับกาเอาเลยส่วนพี่เลี้ยงและทีมงานส่วนมากจะเล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับ ส่วนสมิงลูกลิงกังวันนี้บอกว่ามีความมั่นใจมากเลยนะครับ บอกว่า 50-50 ไม่แพ้น็อกก็แพ้คะแนน ก็แฟนๆก็ติดตามดูกันแล้วกันนะครับสมิงลูกลิงกังของเราตอนนี้กำลังระลึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วอยู่นะครับระลึกถึงครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชามาเอาละครับตอนนี้สมิงลูกลิงกังของเราก็ไหว้ครูฮอมแล้วนะครับถ้าละมวยก็จะมาจากโทรทัศน์นะครับ นี่คือสุดยอดของนักมวยแห่งยุคสมิงลูกลิงกัง พ้คะแนนเพียงครั้งเดียวเท่านั้น นอกนั้นแพ้น็อกหมดเลยนะ <laughs> ตอนนี้สมิงลูกลิงกังของเราก็เข้ามุมสุดท้ายแล้วนะครับแหมข่มขวัญคู่ต่อสู้ได้สุดยอดจริงๆนะครับ ไหว้ครูมวยเสร็จแล้วนะครับ สมิงลูกลิงกังก็มาไหว้กรรมการนะครับ เพื่อตรวจสุขภาพจิต ตรวจความเรียบร้อยนะครับ
ก็เก่งแต่พ่ออยู่นี่ท่านโอ้ยไหวผมไม่ได้คุยอยู่นี่ทิศท่านภาษาไหว้ครูมวยซื่อท่าน หืมเสียบ่บาทนี่
เสียแล้วล่ะปะ แน่นอนไม่พอนี่ท่าน
บ่เห็นกับตามึงก็บ่เสียดอกที่ทิศนี่
โอ้ยไปดีเสียเนาะ ว่าคุยสวยแล้วท่าน
ว่าแล้วก็พากันย่างไปหน้าแล้วบาดนี่โอ้สวยแล้วละมื้อนี่ทิศท่าน
บ่เป็นหยังดอกมื้อนี่ได้เบิ่งมวยแล้วท่าน
โอ้ยคันมึงได้มาเบิ่งตอนกูซกตะกี้แห่งคักทิศเอ้ยท่าน
โอ้ยคันแม่นนี่เบิ่งตอนตะกี้ก็ซกกันคักๆไงแล้วท่าน
โอ้ เตรียมแจแต่ทิศ ไปฮอดหน้ากับไปเบิ่งไม้สิเลื่อยไม้บาดนี่พ่อเฒ่าก็ลูกเขย โอ้ขอนใหญ่แต่ทิศพุ่นพอไปทั้งปลายพุ่นว่าท่านเอามันเอากกนี่ละก้อนทิศว่าท่านว่าแล้วก็พากันเลื่อยไม้ท่านแล้วบาดนี่ ไม้บุกมันล้มเองดอกบ่ได้ปั๊ม เสียดายพ่อเฒ่ากับป้าลูกเขยเลื่อยไปแล้วบาดนี่แดดกะแดดเด้มื้อนั้นก็เลยฮ้อนก็ฮ้อนมันเข้าไป ลูกเขยก็เมื่อยเลื่อยก็บ่เข้าบาดนี่ ผู้พ่อเฒ่าก็อยู่เทิงเนาะแง่ใส่แง่ใส่บาดนี่ลูกเขย
จะมันเลื่อยยากเลื่อยซ่าเว้ย เลื่อยก็บ่เข้าบ่เลื่อย
หึ
เลื่อยยากแม่งก็เตะปากจักบาทซะบ่
เฮ้ยห่วยมึงสิเตะปากไผทิศ
ห่วยเตะปากเลื่อยนี่ล่ะ
เลื่อยมันมีปากอยู่บ่เลื่อยว่าซั่น
ห่วยบ่มีปากมันคือสิมีแขว
เออแม่นอยู่แต่ว่ามึงอย่าจ่าเตะดูหลาย พ่อเฒ่ากับลูกเขยอะเลื่อยไม่ว่าท่านแล้วซ้ำดอกมานั่งสีแขวเลื่อย สีแขวเลื่อยก็บ่พอข้าวอีกบาดนี่ หาแนวเล่นท่านแล้วผู้ลูกเขยส่วนพ่อเฒ่าเล่น เล่นหยังบ่เล่นเล่นบักดีดไข่บาดนี่
ฮะพ่อนี่5 นิ้ว ลูกเอานิ้วเดียวก็ได้
เฮ้ยเบิ่งแน่บักทิศมึงบ่ย่านบ่พาลั่นกันให้พ่อเฒ่าดีดก้อน5 นิ้ว ลูกเขยก็เปิดผ้าให้ดีดได้แล้ว
โอ้ยฮอดจะบ่เจ็บมาที่ลูกบาดนี่
เอาเลยสบายท่าน ลูกเขยก็นิ้วเดียวแล้วเดเข้าใส่
ตับ บักจิตโอ้นิ้วเดียวมึงเจ็บก็หานิ้วตอนนี้
จบซ้ำหาหม่องจบยากอะไรก็เลย